สมัครสินเชื่อวันนี้รับเลยเสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่จาก Summit Capital Leasing สำหรับลูกค้า 20 ท่านแรกที่กดสมัครผ่านช่องทางลิงก์ด้านล่าง และเป็นการผ่านอนุมัติเท่านั้น
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Keeway ในการเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกด้วยการเปิดตัว Versilia 150 Max เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 โดยเป็นการปรับแต่งเติมโฉมให้ดูสุดยิ่งขึ้น ใส่เต็ม max ไม่หยุดแค่คำว่าพอ มาพร้อมกับ2สีใหม่ ประกอบไปด้วยสีเทาตัดดำ เบาะนั่งสีแดง และสีดำเบาะน้ำตาล วงล้อสีทอง เปิดราคาอยู่ที่ 63,500 บาท นับเป็นราคาที่ย่อมเยา ทุกคนสามารถจับต้องได้ ปัจจุบันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า กระแสความนิยมรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกนั้นกำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในตลาดเมืองไทย โดยมีเวสป้าเป็นผู้นำตลาดอันดับที่ 1 ตามมาด้วยแลมเบรตต้าเป็นผู้ท้าชิง สำหรับ Keeway นั้นเป็นแบรนด์ทางเลือกที่มาพร้อมกับราคาย่อมเยา ถูกกว่าเวสป้าและแลมเบรตต้ากว่าครึ่ง โดย Keeway เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน ที่เน้นเรื่องของคุณภาพและราคาที่คุ้มค่า พูดถึงรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนแล้ว ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย ปัจจุบันนี้รถมอเตอร์ไซค์ของจีนมีมากกว่า 100 ยี่ห้อ มีทั้งแบบคุณภาพเกรด A เกรด B และเกรด C มีประมาณ 10-20 ยี่ห้อ ที่มีคุณภาพสูงในแบบเกรด A และ Keeway ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของ Keeway ในเมืองจีน บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา แม้แต่เบนเนลลี่ก็อยู่ในเครือของ Keeway โดยเจ้า Versilia 150 คันนี้ถูกออกแบบโดยมัสซิโม ทาทารินีซึ่งมีผลงานการันตีอย่างมากมายหลายรุ่น และเป็นพี่ชายของอเลสซานโด ทาทารินีที่ออกแบบซูซูกิซาลูโตะ 125 เราจึงได้เห็นว่าเจ้า Versilia 150 Max มีกลิ่นอายของความเป็นอิตาเลียนดีไซน์ที่แตกต่างไปจากสกูตเตอร์ของจีนทั่วๆไป รูปแบบดีไซน์ตลอดทั้งคัน ให้ความคลาสสิกลงตัว ไฟหน้า LED 2 ชั้น ด้านบน 3 ดวง ด้านล่างอีก 3 ดวง และความโดดเด่นก็อยู่ที่ไฟ DRL ที่พาดผ่านบังลมด้านหน้า เครื่องยนต์ 149.6 ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด EFI ให้อัตราเร่งที่ดี แรงบิดในช่วงรอบต่ำ รอบปานกลาง สามารถตอบสนองการใช้งานในเขตเมืองได้เป็นอย่างดี เบาะนั่งสูง 790 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 5.6 ลิตร น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 107 กิโลกรัม กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งมีความจุ 23 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ กุญแจเป็นแบบ keyless และจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD ที่ให้ความสวยงามมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด สำหรับ Versilia 150 Max รุ่นใหม่ มีการออกแบบโลโก้เป็นแบบ emblem 3D ที่ให้ความโดดเด่น สะท้อนตัวตนอย่างมีเอกลักษณ์ โช้คอัพหน้า เน้นสีดำคมเข้ม และวงล้อสีพิเศษในแบบ pink gold หรือสีทองที่บรรจุไว้ในรุ่นของสีดำ เบาะนั่งสีน้ำตาล Keeway ให้การรับประกัน 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ทาง Keeway ได้มีการปรับปรุงเรื่องของอะไหล่และบริการที่รวดเร็ว ซึ่งอะไหล่ภายนอกนะครับมีครบหมด ใครที่ห่วงเรื่องของการให้บริการหลังการขาย หมดห่วงไปได้เลยครับ ปัจจุบันนี้ Keeway มีจุดขายมากกว่า 200 จุดทั่วประเทศ และสามารถใช้โชว์รูมและศูนย์บริการร่วมกันกับเบนเนลลี่ที่มีมากกว่า 60 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งก็ช่วยให้เกิดความมั่นใจในการใช้งานได้เป็นอย่างดี ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลา 1 ปีครึ่ง Versilia 150 นั้นมียอดขายไปแล้วหลายพันคัน ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มันมาถูกที่ถูกเวลา ถูกกับกระแสความต้องการของคนไทยในเวลานี้ รถบางยี่ห้อบางรุ่น แม้จะดีแค่ไหน ถ้ามาผิดเวลา ผิดสถานการณ์ ก็อาจจะขายไม่ได้ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Keeway กับการเปิดตัว Versilia 150 Max 2 สีใหม่ แต่ว่าราคายังคงเท่าเดิม 63,500 บาท สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามาถึงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ของ Keeway ที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้ เรื่องราวไปถึงไหน จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดนั้น Keeway ยังคงเดินหน้าเตรียมแผนที่จะเปิดตัวเจ้าบิ๊กสกูตเตอร์ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 300 หรือ 350 ซีซี แต่ที่แน่นอนก็คือว่ามันจะมาในแบบโฉมสปอร์ตที่มีความโฉบเฉี่ยวเร้าใจ มันจะเปิดตัวช่วงเวลาไหน เดือนนี้หรือเดือนหน้า อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม